เธอพูดอะไร ฮะ เธอพูดอะไร เธอพูด
อะไร
ปัณสอน
เรากำลังเล่าวัยกระเตาะของเธอ <laughs> กำลังเล่าวัยกระเตาะของเธอว่าเธออะแบบว่าไม่เข้าใจบิ๊กไบค์คืออะไร ไม่เข้าใจว่าใส่หมวกกันน็อกทำไม ไม่เข้าใจว่าปลาหมึกเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเธอ
<laughs> ทำไมอ่ะ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าพี่มิ้นท์อ่ะเอ้ยตอนที่เขาแบบเรียนน่ะเขาตัดผมสั้นเขาหล่อนะสาวกรีดเขาเยอะแยะเขาเป็นทอม <laughs> เออวงแตก
สวัสดี ขออนุญาตไม่ได้อ่านเม้นต์ใคร